นี่ครับพี่น้องครับได้มาอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับผม นี่ อีกหนึ่งตัวแล้วใส่กำลังตัวนี้ใส่บัวใหญ่ครับตัวนี้ ใส่บัวใหญ่ครับ หย่อนหลุมเดิมเขานี่แหละครับ โอ้แสบคักวะ อ่าขึ้นเขาป่านะ
มามาครับพี่น้องมา
จะกินใส่มันเนี่ย มันหน่อยขั้ว สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้องครับ
โอ้ตกน้ำครับ
ฮะ
มันตกตรงนี้
ครับพี่น้อง
ตกใจกันยากครับ
พอดี
เดี๋ยว
มื้อนี้ มาพากันมาตกเบ็ดครับพอดีน้ำห้วย แตกแกงครับมาครับซาไกชแนลสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับเป็น
อ่าเด็กสองแล้วครับสองสองสองแต้มครับ
สองแต้มแล้วครับผมบึงมาครับพี่น้อง
สองแต้มครับผม
เดี๋ยว ขออนุญาตครับตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเข้า ใส่เหงื่อยอนเลยครับคือประท่านเพิ่นครับพี่น้องครับ พอดี ไปเอาขากล่องมาใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขา หย่อน ประท่านเพิ่นครับ เป็นสองแต้มนะ เหงื่อเขากับเป็นเหงื่อมัดเลยครับ เหงื่อมัดเหงื่อมัด เนี่ย เหงื่อเขาเป็นเหงื่อมัดครับ เดี๋ยวเขาหย่อนน้ำตอกหินไปเลย เดี๋ยวลองดู ตาไก่ได้สองแต้มนะครับพี่น้อง หย่อน น้ำทำนี้ครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ นี่แต้มแรก แต้มแรกครับตัวนี้ มาแล้ว เดี๋ยวเขาปลด ตัดเงียงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับ ได้ไหมครับ
นี่
มาแล้วครับ
มา ได้ตั้งใจ
สองช่องครับฝากด้วยครับพี่น้อง ติดตามเลยครับ ช่องนายตั้งใจครับช่องซาไก Channel ครับ
เนี่ยนี่ควรนะครับ
มั่นครับมั่นรอบนี้มั่นเลยครับ เดี๋ยว ไปให้พี่น้องมึงยาวๆเลยครับแบบนี้ เอาย่อนตามหินนี่ครับ นี่ ย่อนตามช่องหินนี่เลยครับ เดี๋ยว มาติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตามไปเรื่อยๆ ซากไก่หลุดครับพี่น้อง ซากไก่หลุดครับ โอ้ย หลุดคือกันครับ โอ้ยไม่หลุดนะซากไก่ครับ โอ้ย แบบนี้มันเลยครับพี่น้องครับ
ไอ้อันนั้นรุดก่อนนะครับ
โอ้ทำไมครับพี่น้องทำไมครับ ส่งเหมือนเปล่าๆนะครับ อืมสีปลากัดครับ กัดกับผมกับติดสาครับ เดี๋ยว ทำไมครับพี่น้องทำไม หืม แบบนี้ก็มั่นแล้วครับพี่น้องบันเทิงครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับแต้มที่สองของผมมาแล้วครับ นี่ สุดยอดครับสุดยอด แบบนี้ก็มวนเลยแหละครับแบบนี้ เนี่ยใส่พอดีต้มปนครับผม ใส่พอดีต้มปนเลย ใส่พอดีต้มปนครับ ปลา ปลาครับ ใส่งามเลยครับพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะตามไปเรื่อยๆครับ ไปอีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วครับอีกแล้วครับเอาลงได้แค่แป๊บเดียวครับ นี่ เอาลงได้แค่แป๊บเดียวครับสุดยอดเลยครับโอ
ครับผม้มา มาแล้วเอาแล้วครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผม หยิบแบตครับให้พี่น้องนี่เห็นกัน พอดีเปิดแบตยานมันเหลื่อมตามครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลดปลาครับยานเบ็ดเกาะมือครับ นี่ครับ ใส่ปลาสุดยอดเลยครับ มาอีกแล้ว ซาไก่ก็มาอีกแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับ
นี่ครับผม
ซาไก่ก็มาอีกแล้ว
หน่อยก็หน่อย
ก็หน่อยก็เอาครับลุงเอาเข้า เก็บไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อย มาแล้วครับพี่น้อง อีกโตแล้วครับ ใส่พอดีเลยครับนี่ นี่เอาย้อนลงปองนี่เลย เอาย้อนนี่ครับ ลงปองนี่เลยครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้อง หักเงียงก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับได้มาอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับผม นี่ อีกหนึ่งตัวแล้วใส่กำลังตัวนี้ใส่บัวใหญ่ครับตัวนี้ ใส่บัวใหญ่ครับ ย้อนหลุมเดิมเขานี่แหละครับ ได้มาอีกตัวแล้วครับ ได้อีกตัวแล้ว ปลาก็เริ่มมาเรื่อยๆครับแต่ก็ ก็บ่คือช่วงเลยครับ พักเงีย ครับพี่น้องนี่ ปลาที่เราได้ หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยว สีย่างครับ ย่างย่างกิน กินกับเขา ย่างกินกับเขาครับ หิวแหละ เดี๋ยวเฮ็ดกับเขาวถาซาไก่ เฮาสิย่างแบบนี้เลย บ่บ่มีการล้างเลยครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ ย่างแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบกินเขาปลาเลย นะครับผลงานมื้อนี้ กับ ซาไก่เพิ่นครับนี่ ประมาณ ย่างกินไปสี่โตครับเป็นโลปลาอยู่แล้วครับนี่ สี่ทุ่มแล้วครับสิกลับแล้วครับนี่ เบิ่งครับ สุดยอดครับมื้อนี้ โอเคครับผมถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจนะครับแล้วก็กดติดตามช่องซากาย Channel นำสำหรับวันนี้เฮาสองคนครับผมนายตั้งใจกับช่องซากาย Channel ครับผม ลาไปก่อนครับสี่ทุ่มแล้วกลับบ้านนอนพรุ่งนี้ทำงานต่อครับสวัสดีครับ
ครับผม